เบลล่าเคลื่อนไหวแล้วหลังลีน่าจังซัดเบลล่าสมควรแล้วที่เลิก เรียกได้ว่าสำหรับงานมงคลสมรสระหว่างพระเอกหนุ่มเวียร์-ศุกลวัฒน์ คณารศกับแฟนสาวนักธุรกิจ วิกกี้-พีมนต์ญา เวธน์ปริวัตน์ที่จัดขึ้นวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 ณ คาเพลล่าแบงคอก ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยภาพของความรักและความอบอุ่นชื่นมื่นของสองครอบครัวทำเอาบ่าวสาวยิ้มแก้มปริตลอดทั้งงาน ต่อมาลีน่าจังได้ออกมาโพสต์เดือดพร้อมพูดดีแล้วที่เวียกับเบลล่าเลิกกัน เบลล่าควรได้สามีที่รวยๆ เป็นนักธุรกิจเหมือนชมพู่อารยา เวียนับวันยิ่งแก่ จะได้เป็นพระเอกอีกสักกี่เรื่อง เล่นละครก็ไม่ค่อยดัง เบลล่าทั้งสวยรวยฉลาดมีเสน่ห์ต้องหาแฟนเป็นนักธุรกิจ งานนี้ทำโลกออนไลน์เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆ ล่าสุดแอบไปส่อง IG เบลล่า โดยเธอได้เคลื่อนไหวล่าสุด โดยแชร์สตอรี่โปรโมทงานของเธอนั่นเอง